Z T V.
บริษัท ที ที ซี มอเตอร์ จำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ สานต่อนโยบาย Mercedes-Benz ประเทศไทยกับ Sport Marketing โดยให้การสนับสนุน ห้า โปรกอล์ฟสาวไทย ร่วมชิงชัยการแข่งขันทุกทัวร์นาเมนต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลอดมา Mercedes-Benz ประเทศไทย เล็งเห็นว่ากอล์ฟเป็นกีฬายอดนิยมและได้รับความสนใจในวงกว้าง เข้าถึงทุกคนในทุกกลุ่ม ทุกช่วงอายุ และเคยมีการจัด Mercedes-Benz Trophy มาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึงปัจจุบัน เว้นวรรคเพียงช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า เท่านั้น ภาพลักษณ์ของกีฬากอล์ฟถือว่าเป็นกีฬาที่ทรงคุณค่า และควรคู่กับแบรนด์ Mercedes-Benz สามารถสะท้อนปรัชญาของ Mercedes-Benz ในด้านสุนทรีและความชาญฉลาดได้เป็นอย่างดีและลงตัว ในโอกาสพิเศษเพื่อเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้บริหาร ที ที ซี มอเตอร์ ห้า โปรกอล์ฟสาว และสื่อมวลชน จึงได้มีการออกรอบกระชับมิตรกันอีกด้วยค่ะ
ผมว่ากอล์ฟสตรีของเมืองไทยเนี่ยมีจุดแข็งของตัวเองนะครับ แต่ว่าอาจจะได้รับการสนับสนุนไม่มากพอ ที ซี ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆโปรกอล์ฟนะครับที่มีความตั้งใจที่มีความมุ่งมั่นให้ไปยืนใน เวทีโลกได้
ก็ต้องขอชื่นชมและปรบมือให้กับบริษัท ที ที ซี มอเตอร์ จำกัด กับการสนับสนุนอันทรงคุณค่า ร่วมส่งแรงใจเชียร์ ห้า โปรกอล์ฟสาวไทย ตลอดการแข่งขันทุกทัวร์นาเมนต์ ขอให้ประสบความสำเร็จกันนะคะ